สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล ฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะครับ หรือดูดวงดาวไปวันๆนะ ประจำในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมหนึ่งค่ำเดือนหกปีมะโรงนะครับ ตามไดอารี่โหรนะ เออวันนี้ถือว่าเป็นวันพระนะครับ เป็นวันธรรมสวนะ แล้วก็เป็นวันสำคัญด้วยนะครับ เป็นวันพระใหญ่ก็เป็นวันวิสาขบูชานะ เพราะฉะนั้นไหว้พระทำบุญนะครับ ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมเป็นมงคลนะครับ แล้วก็เป็นวันพระของจีนด้วย เออ ของจีนเขามีวันพระนะ ที่จะไหว้เทพเจ้าไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าแต่ตีจุยะนะครับ วันนี้เป็นวันจับโหงนะ ถือว่าวันนี้โมให้เต็มที่ไปเลย ไหว้ให้เต็มที่ครบสูตร ทั้งไทยและจีนนะครับ เป็นมงคลนะ เอ่อ วันนี้ก็ อ่า วันพุธยี่สิบสองนะครับ ห้ามทำการมงคลใดๆ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถานนะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรมหนึ่งค่ำเนี่ยนะ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับ ฝันอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะ ต่อมานุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธมีสุขมาก สระหัวใหม่วันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธ ถือว่ามีสิริสวัสดีในดวงชะตา นะครับนะ โอเคนะคะนะคะจุดมาจุดแป๊บหนึ่งโอ้ย เออแหม คนแก่ก็อย่างเงี้ย ทำอะไรช้า แต่แม่น <laughs> เออที่จริงเนี่ยนะที่จริงจะทำคลิปปล่อย เลขนำโชคเนี่ยในวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เออคำนวณเสร็จหมดแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ทำ <laughs> บันทึกคลิปปุ๊บเรียบร้อย ทีนี้ นะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวถ้า อ่าเดี๋ยวทำอะไรเสร็จปุ๊บถ้าพอมีแรงเหลือก็จะทำบันทึกให้เรียบร้อย แล้วก็ปล่อยในวันพรุ่งนี้เออยังไงพรุ่งนี้ปล่อยแน่นอน นะวันนี้วันบันทึกคลิปวันที่สิบแปด นะวันวันเสาร์นะเดี๋ยวปล่อยวันอาทิตย์ที่สิบเก้า ไม่ต้องห่วงปล่อยแน่นอน อ่าภายในนี้อาจจะปล่อยเช้าปล่อยสายบ่ายเย็นแล้วแต่ <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้ นะ อันนี้ก็มาพูดถึงนะครับท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับรายละเอียดตามหน้าจอเลยดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆช่วงนี้ก็มี เอฟ ซี แฟนคลับติดต่อมาให้ดูฤกษ์ทั้งออกรถบ้างแล้วขึ้นบ้านใหม่ย้ายห้อง นู่นนี่นั่น นะครับฤกษ์ผ่าคลอดก็มีเหมือนกันแต่งงานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เอ๊ะไม่แต่งงานกันเหรอ <laughs> คือดวงชะตาบางคนเนี่ยนะ ถ้าคุณแต่งงานหลังแต่งงานไปชีวิตคุณจะเปลี่ยน นะถ้าบางคนดวงคุณเนี่ยแต่งงานไปบางคนอาจจะร่ำรวยก็ได้ นะแล้วดวงชะตาบางคนเนี่ยนะครับแต่งงานไปแล้วถ้าคุณมีลูกหลังจากนั้นคุณจะรวยเออบางคนปุตตะลาภะปุตตะสุภะคือดวงชะตาคุณดีอะนะกระดุมพระมีโอกาสร่ำรวย มีลูกแล้วรวยอ่ะบางคนแหมไม่กล้ามีลูกยุคนี้สมัยนี้ไม่อยากมีลูกกลัวลำบาก โถชี้ชะดวงคุณเนี่ยมีลูกแล้วกลับรวยครับลูกให้คุณต่อเจ้าชะตา มีเลยรีบๆมีนะ พอมีลูกเสร็จปุ๊บหุยคุณมีโชคลาภมีเงินมีทองมีความสำเร็จและชีวิตคุณจะเปลี่ยนน่ะเออนะเพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่ง จะบอกไปให้ นะครับแล้วก็ละชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ เออคุณเตรียมทำการบ้านได้เลย จะมีลูกครับ เออเอาไปเลยสองลูก <laughs> สองสามลูก อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยง เซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเขาเกาหัวคันคัน ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ปัง ได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่ สิบแปดนะ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในจังหวะที่ นะครับโอกาสถูกปิดกั้นให้ระวังคนที่ไม่หวังดีนะครับ เอ่อคุณจะต้องมีความรอบคอบ นะทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นอย่าท้อถอยนะครับสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้นะต้องรอคอยไปก่อน ความรักของท่านเนี่ยก็จะเกิดปัญหา นะครับเออนู่นนี่นั่นเพราะบุคคลที่สาม นะครับก็ต้องใจเย็นๆไม่ควรรีบร้อนในเรื่องของความรักนะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะครับจะเกิดปัญหาหรืออุปสรรคที่ไม่คาดคิดส่งผลให้ท่านขาดทุนเสียหายได้นะ พูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ย นะครับ คุณจะต้อง รอคอยต่อไปนะคะแนนสอบวันนี้ไม่ดีนะครับไม่ดีพูดถึงดวงชะตา ธุรกิจการค้าการขายบอกไปแล้วดวงสุขภาพ นะครับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี้ยคุณต้องตั้งใจในการรักษา นะครับให้เต็มที่โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรค หู จมูกระบบหายใจ ระบบประสาทและระบบสมองแล้วก็โรคมะเร็งเนี่ยต้องระวัง นะครับโรคมะเร็งนะ เอออันนี้โอ้ยหาโกงมาแล้ว <laughs> สารที่ติจุเยะ เออบางทีก็ลืมถามนู่นนี่นั่นนะ นะขอให้อากงนะประทานพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคน มีโชคลาภมีความสำเร็จในวันนี้ วันนี้เป็นวันไหว้ติจุศาลติจุเยะนะเอออาเหล่ากงใครไหว้ศาลเจ้าที่ติจุเยะในวันนี้ ขอให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จทันตาเห็นในวันนี้ทุกทุกคนเลย รวยสมหวังนะครับเออนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาตามวันเกิด นะครับสีที่ควรเว้นวันนี้ให้เว้นสีชมพูนะ ชมพูไม่ดีนะครับสีดีก็จะมีเขียวส้มดำฟ้า สีดีสุดก็คือสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ นะครับแล้วก็ทิศที่ดีก็คือตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันออกเฉียงใต้ประจำในวันนี้ นะ ตัวเลขนำโชคก็จะมีหกแปดห้า หกแปดห้าได้ นะครับมาพูดถึงคนเกิดวันจะวันพุธกลางวันเนี่ย นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีการเจรจาพูดคุยติดต่อกับสังคมคนรอบข้าง นะครับจะมีการทำสัญญาเอกสารต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ นะครับให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆนะเอออาจจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งปวดกระดูกปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ต้องระวัง ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสเนี่ยนะครับสังคมคนรอบข้างใช้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาดี นะยกย่องให้เป็นผู้นำด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะเจ้าชะตาจะมีโชคลาภ นะครับจะได้รับผลประโยชน์ นะจากอบายมุขต่างๆความเชื่อความศรัทธานะ จะมีโชคเข้ามานะครับ มีเงินมีทองต่อมาคนเกิดในวัน ศุกร์เนี่ย นะรายได้ทางด้านการเงินคุณจะดีขึ้น นะถึงแม้ว่าการเงินบางส่วนมันยังไม่ถึงคุณเนี่ยนะ ยังเป็นต้องรอเป็นจังหวะเป็นงวดเป็นวิก นะตามระบบเนี่ยคุณก็จะได้เงินนั้นแน่นอนนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆซึ่งมีเข้ามาอย่างรวดเร็วจนแทบแทบตั้งตัวไม่ทัน เออ ต้องอดทนต่อมาชาวคนเกิดวันจันทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ใหญ่ใช้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีในทุกๆด้าน นะครับคนที่ช่วยเหลือคุณเป็นคนที่ใบหน้ารูปไข่ ผิวขาวหรือขาวเหลือง นะครับไม่ถึงกับเขียวเขียวมันเน่าแล้วเหม็นบูดคุณไม่ได้แช่ตู้เย็นนะนะเออแมงวันมันขึ้นนะต่อมาคนเกิดในวันอังคารนะครับเออให้ระวังเรื่องการพูดจาไม่ดีพูดจาไม่เพราะ นะจะสร้างความเสียหายให้กับคุณให้ระวังการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่น นะครับแล้วก็อุบัติเหตุสำคัญเลยเครื่องจักรเครื่องยนต์ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับเดินไปเสียใจร้องไห้อยู่เลยเออร้องเพลงเจมนะ <laughs> เออต่อมามาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดี นะครับวันนี้โอรถไฟมาแล้วปูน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 จึกจักจึกจักจึกจักเออ <coughs> วันนี้ก็มีดาวเกตเสียอยู่นะครับเออดาวเกตเสียอยู่นะ วันพุธที่ยี่สิบสอง เดี๋ยวต้องดูการโคจรของดาววันนี้เป็นอย่างไร ยี่สิบสองคนวันอาทิตย์ยังดีอยู่นะ จันทร์คนวันจันทร์มีเสน่ห์ดีนะครับ จะมีโชค คนวันอังคาร อย่าขับรถเร็วเพราะจะเกิดอุบัติเหตุ คนวันพุธ ระวังปากอย่าพูดจาตรงเกินไป คนวันพฤหัสยังเพ้อฝันอยู่ดีนะครับ คนวันศุกร์อึดอัดทุกข์ใจมีรายจ่าย นะทุกข์อะไรไม่รู้ คนวันเสาร์ก็เพ้อฝัน คนวันพุธกลางคืนก็ สายมูอยู่ครับ คุณก็มูต่อไปแล้วกันนะอันนี้ดูจากการโคจรของวัน ต่อมามาพูดถึงในระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับ เก๋าแชร์นะของซิมเต็กยง วันนี้ถือว่าเป็นวันพระจีนนะครับ เหมือนพระวันของจีนก็มีวันพระ วันนี้จัดเต็มไปเลยทั้งไทยทั้งจีน นะครับ วัน วันนี้วันหมาไม่ถูกกับมะโรงนะ วันนี้ไม่เหมาะกับการย้ายบ้านเดินทาง ไม่ควรย้ายบ้านไม่ควรเดินทาง นะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องครัวกรงสัตว์ เพราะจะเกิดอุบัติเหตุ นะครับ แล้วก็เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้า ขอบุตร ขอเลยครับ ใครอยากมีบุตรมีลูกขอบุตรเลย หรือบริวาร นะ จะสร้างบ้านสร้างไปเลยครับ ซ่อมแซมซ่อมไปเลยครับ มั่นหมายมั่นไปเลยครับ เออ แต่งงานอยากแต่งก็แต่งไปเลยครับ นะ อันนี้ ต่อมาทิศมงคลคือตะวันตกเฉียงใต้ ทิศโชคลาภคือตะวันตก เวลาที่ดีคือตีสามถึงเจ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง แล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม นะ สีเสริมประจำวันก็คือ สีแดงส้มชมพูม่วง สีโชคลาภก็คือฟ้าน้ำเงินแล้วก็ สีดำดำดำ ยาแก้ไอน้ำดำ ตาเสื้อดาว <laughs> ทำไมถึงยังไม่นั่ง ทำไมคุณถึงยังไม่นั่ง เพราะลมมันเย็น โอ้โห มันกำลังบิ้วอยู่เลยนะ เอออันนี้ต่อมามาพูดถึงราตามราศีจักรนะครับ นะ ชาวลัคนาราศีเมษครับ มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้าย นะครับ คุณจะย้ายไปไหนล่ะ นะ ดาวประจำตัวคุณก็อยู่ภพวินาศ นะครับ ให้อยู่เบื้องหลังไปก่อนถึงจะดีค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน ส่วนการเงินคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะ ความรักก็โอเคนะ มีโอกาสได้เงินนะชาวราศี อ่าเมษเนี่ยนะครับ การเงินคุณมาแล้ว นะ เออ ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะช่วง เนี้ยแหละ เดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนหน้า สบายสบายนะครับ ไม่เกินนี้หรอกนะ ขอให้ได้ตังค์นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยแหมวันนี้ก็จะมีเงินมีความสุข มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ การงานคุณเนี่ยนะ อิทธิพลดาว อ่า พระราหูก็อยู่ลาภะ วันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จคู่ครอง นะครับ วันนี้ไม่ค่อยดีดาวคู่เนี่ยนะ ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง นะ ส่วนการเงินก็ยังมีรายจ่ายเก็บเงินมันเก็บเงินไม่อยู่ ระวังบริวารนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่คุณอยู่ลาภะจะมีโชคลาภความสำเร็จ นะครับ การงานเป็นวินาศค่อยเป็นค่อยไป คนที่ทำราชการให้ระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียน ดวงคุณจะต้องระวังในเรื่องของการใช้อำนาจ นะครับ ส่วนการเงินทางการทองวันนี้ก็จะมีเงินมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยดวงคุณการงานวันนี้ดาวงานไม่ดีความเสียหายระวังเครดิตชื่อเสียงจะมีปัญหาอุปสรรค ถูกใส่ร้ายใส่ความมีปัญหา นะครับ ในเรื่องของ งานต้องระวังการเงินคุณวันนี้เหนื่อยนะครับ ต้องอดทน แต่ดวงชะตาคุณก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน ความรักอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ แต่วันนี้อาจจะไม่สบายนะ ให้ระวังนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวราศี สิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณด้านการเงินเนี่ยดาวพุธอยู่สู่พระ การเงินมีโอกาสสมหวังสุขคุณมาแล้ว นะครับ ชีวิตคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโชคลาภมีความสำเร็จ นะ ให้ระวังในเรื่องของคู่สัญญานิดนึงนะครับ ต่อมาชาวราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ ดาวพุธยังอยู่มรณะ ประคับประคองไปก่อน การเงินคุณเริ่มดีขึ้นแล้ว นะครับ ระวังปัญหาด้านบริวาร คนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะดาวอังคารเล็ง นะครับ ให้ระวังในเรื่องของมือที่สาม นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลคนราศีตุลเนี่ยนะครับ การงานคุณจะมีเข้ามาติดต่อสื่อสารได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนดี นะ การเงินคุณก็ยังมีทั้งรับทั้งจ่าย นะครับ นู่นนี่นั่น นะ ขอให้ทำให้เต็มที่ไปเลย ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก คนพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้ว บางคนสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เออ เอกสารสัญญาคุณก็ต้องระวังนิดนึง ในวันนี้นะ ส่วนการเงินคุณจะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูเนี่ยมีเรื่องความรับผิดชอบเยอะการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับ ต้องเดินทางนะถึงจะมีโชค การเงินคุณก็จะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้ทำให้เต็มที่ไปเลยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยดาวพระศุกร์ก็อยู่ปุตตะ การงานเป็นเกษตรดีครับ บริวารก็ดีครับ การเงินของคุณ นะก็มีรายจ่ายนะครับ แต่ก็จะมีโชคลาภเข้ามาด้วย นะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดี วันนี้คุณอาจจะใช้สติปัญญาความคิดมากนิดนึง นะครับ ไหวพริบปฏิภาณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการงานไม่ค่อยดีระวังความเสียหายเสียเงินเสียทอง นะ มีอุปสรรค ความรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี นะครับ เออ ส่วนการเงินก็มีเงินเข้าบ้าน ทำธุรกรรมก็จะผ่าน ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะกาลีกุมรัก อุบัติเหตุต่างๆเครื่องจักรเครื่องยนต์ครับ อย่างน้อยๆระวังมีดบาดกระดาษบาด นะครับ แต่ประตูหนีบอะไรเงี้ยระวังหน่อยนะ เจ็บนะเจ็บ <laughs> โอ้โห ไม่เคยมีอะไรเจ็บมากกว่านี้เลยคุณ <laughs> ชีวิตคนเรานะ เออ มีดบาดก็เจ็บอีกอย่าง แต่ไอ้ประตูหนีบโอ้โห มัน ไม่อยากจะโดนมันเลย <laughs> ส่วนด้านการเงิน นะครับ ดาวอังคารก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดี นะครับ เออ แต่การงานคุณโอเคนะ งานไม่ได้มีปัญหานะครับ นะ โอเค นี่ครบ สิบสอง ราศีแล้ว ถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ